นี่เนี่ยเจ้าของวันแฟนตัวแท้ คนเดียว คนเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่องเจ็ดสีนำทุกท่านเข้าสู่มหกรรมมวยโลกเทิดไท้องค์ราชินีนะครับกับศึกปูนอินทรีสถานโลกนะครับวันนี้มาจัดกันที่สนามกีฬาวันแฟนรามอินทราหกสิบแปดนะครับมีการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์กันถึงสองคู่ด้วยกันนะคุณสันชัย
ปรับเป็นการชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของปิ๊กมี่นะครับแล้วก็นี่เป็นการป้องกันแชมป์ของไผ่ผารบปูนซียิมนะครับ ก็เป็นการป้องกันแชมป์จูเนียร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี โอนะครับ
ครับ อ่ะคู่แรกครับ
คู่แรกไผ่ผารบครับ วันนี้มาสวมสีเสื้อเป็นปูนอินทรียิมครับชื่อจริงว่าไผ่ นามสกุลผารบนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีเกิดที่เทพสถิตชัยภูมินะครับแต่มาโตแล้วก็ซ้อมมวยอยู่ที่ชัยบาดาลลพบุรีเคยเป็นแชมป์โลกหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ เฉพาะกาลนะครับ ห่างกับชกมวยไทยในนามดาวเด่นสิงห์คลองสี่ก็เคยต่อยกับธงชัยชัดชัยน้อยขวัญพิชิตนะครับ ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ ประวัติ ของนักมวย อินโดนีเซียเชิญคุณชัยครับ
ครับสำหรับนัดดาฮิลนะครับนักมวยอินโดนีเซียอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ มาจากเมืองมาคาลัสนะครับในอินโดนีเซียครับ ก็เกิดวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับแล้วก็สถิติชกชนะ เจ็ด แพ้ สาม เสมอ สอง นะครับเป็นชนะน็อกห้าครั้งแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาชกเมืองไทยนะครับสำหรับทางด้าน นัดดาฮิลนะครับขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬาและมวยโลกครับ
วันนี้อยู่ที่ซอยรามอินทราหกสิบแปดครับเข้าซอยมานิดเดียวนะครับแม่ไผ่ผารบเร่ง แน่ยังยิ้มได้ดีนะคุณสุนนท์
ใช่ครับเป้าหมายไผ่ผารบก็คือเข็มขัด แชมป์โลกรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับปัจจุบันก็มีดอนนี่เนเตรสนะครับเป็นแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์เนเตรสนี่จะมีโปรแกรมชกนะคุณตาชัย
ครับ
โปรแกรมป้องที่
ไปอเมริกานะฮะสิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับเขาจะไปชกที่อเมริกาป้องกันแชมป์
ไปอเมริกา ก็ดู
เปิดตัวครั้งแรก
ดูว่าผู้ชนะคู่นี้อาจต้องมาเจอกับไผ่ผารบนะครับ
นะฮะในไฟบังคับนะครับ
ครับ
เพราะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้ไผ่ผารบ มาดูฟอร์มของไผ่ผารบนี่ครับตัดลำตัวโชว์สองหมัดซ้อนแม่ยังทนได้ครับนันดาฮิล นี่ไม่เคยมาเมืองไทยนะครับมาครั้งแรก เรียกว่าเอาแต่โดนโอ้โหชุดนี้ทนไหวไหม นัดดาฮิลโดน
อ่า
ไปไปลบพุกขวาเลย
น่าติดตาม
รางวัลชนะน็อก
ครับ
น่าจะเหมือนเดิมนะครับในห้างเชิดชัยติดภารกิจศาสตร์จีนนะเดินทางมาไม่ได้มอบหมายให้ในห้างทวี
ฮะ ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์พรสัจจะนะครับเป็นตัวแทนมาน็อกก็ยกแรก ห้าพัน นะครับยกต่อไปก็ สามพัน นะครับ
น่าติดตาม
แล้วยังมีตลาดนัดการกีฬานะครับสนับสนุน น็อกภายในสามยกนะครับให้
โอ้
หนึ่งหมื่นบาทเลยครับ
โอ้โหรวดเร็วเลยไผ่ผารบนี่นะครับในนามของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับน่าติดตามมากเลยนะครับเด็กคนนี้เพราะว่าซ้ายนับขวาน็อกแล้วก็ต้องยอมรับว่าว่าที่แชมป์โลกจริงๆครับ
ครับต่อยได้สองการนะครับโอ้โห กรรมการฟิลิปปินส์นะครับโอ้ครับเรียบร้อยเลยครับ
อ้าว ตอนนี้น็อกไปแล้วนะครับโอ้โห
ลงไปกองเลย
ยังไม่ทันไรครับ แม่
น่าจะไม่ลุกแล้วครับแบบนี้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
มาเร็วไปเร็วครับคุณสุนนท์
ครับยกแรกเท่านั้นครับ
นะมาเร็วไปเร็วนะครับเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามภาพช้ากันครับพักสักครู่ครับ
อ่ามาชมนะครับจังหวะภาพช้าเผด็จศึกยังไงครับไผ่ผารบ มารวดเร็วเหลือเกินหลังจากที่ประกาศอัดฉีดกันเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ถล่มเลยครับไผ่ผารบดูครับ ก็ลองของครับเปิดหน้าให้ต่อยฮะ
เออ
แบบนี้ก็ไม่รอดเลยครับเจอพลังหมัดไผ่ผารบเข้าไป ดูครับเนี่ยครับเคาะลำตัวเคาะลำตัวเนี่ย สำคัญเลยครับโดนลำตัวเข้าไป นี่แหละครับจุกครับจุกครับ
โอ้โห โอ้โห
ทนไม่ไหวเลยครับโอ้โห ไผ่ผารบครับเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าว่าที่แชมป์โลกจริงๆนะครับไผ่ผารบนะครับ ปูนอินทรียิมนะครับวันนี้ก็แค่ยกแรกนะครับ นี่นะครับมิสเตอร์ลีออนนะครับคาดเข็มขัดให้เลยทีเดียว แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับประธานจัดประธานกรรมการ ประธานหน่วยการนะครับช่วยกัน นี่นะครับชูมือเลยครับชูมือเลยครับแต่ละท่านช่วยชูมือเลยนะครับ นี่เลยครับยอมรับเลยสุดยอดนะครับ ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับเอเชียของเรา ก็ซ้ายนับขวานอกไม่เหนื่อยนะครับยังต่อยได้ใหม่เลยทีเดียววันนี้แค่ยกหนึ่งนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ ตลาดนัดการกีฬานะครับจะได้มอบพิเศษหมื่นเชิญเลยครับเชิญเลยครับ คุณ จิรายุนะครับทวีสินนะครับชูมือเลยครับชูมือเลย